ครับสวัสดีครับผมพันจ่าเอกวิษณุโตสมบัตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูตะหลวงนะครับวันนี้ก็จะเรียนนำเสนอ ในเรื่องของแนวเศรษฐกิจพอเพียงและก็ในเรื่องของสินค้า โอท็อปนะครับในพื้นที่ ตำบลภูตะหลวงของเรานะครับคำฝันของ ตำบลภูตะหลวงนะครับสับปะรดโอท็อปสนามกอล์ฟลือชื่อ นามระบือเศรษฐกิจเรียงชิดภูเขาสวย อุดมด้วยสมุนไพร ศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชรนะครับในพื้นที่ตำบลภูตะหลวงนั้นมีอยู่แปดหมู่บ้านนะครับในเรื่องของแนวเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าสินค้าโอท็อปในแต่ละหมู่บ้านนะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ นะครับไว้จำหน่าย ใช้เองและก็จำหน่าย ในพื้นที่ข้างเคียงนะครับอย่างเช่นหมู่ที่หนึ่งนะครับหมู่ที่หนึ่งก็จะเป็นในพวกของน้ำยาล้างจานน้ำยาทำความสะอาดโดยคนในชุมชนนะครับมาร่วมกันทำนะครับโดยใช้สถานที่นะครับที่แรกที่วัดแล้วก็ยังมีนวดแผนไทยนะครับที่วัดราชสามัคคีกมสิบซึ่งมีชื่อเสียงนะครับที่กลุ่มแม่บ้านได้รวมตัวกันนะครับแล้วก็มาใช้ เสริมโดยการอบรมนะครับโดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธหลวงนั้นก็จะสนับสนุน ส่วนหมู่ที่สองนะครับก็จะทำสบู่ นะครับตอนนี้ก็เป็นสินค้าที่ขายดีอีกอย่างหนึ่ง นะครับโดยกลุ่มแม่บ้านของหมู่ที่สองแล้วก็ในเรื่องของแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงที่อยู่หมู่ที่สองนี้ปีนี้นะครับก็ยินดีนะครับได้รับรางวัลระดับภาคนะครับขึ้นไปแข่งระดับภาคผ่านระดับจังหวัดไปเรียบร้อย นะครับหมู่ที่สามนะครับบ้านภูตะหลวงอ่าอ่าขออภัยนะครับคือหมู่ที่สามนี่ครับบ้านของไผ่ นะครับซึ่ง ได้ ดำเนินการในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับประเพณีเผาข้าวหลามคือความสมัครสมานสามัคคีของคนในหมู่บ้านนะครับใน ส่วนของสหกรณ์นะครับที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้ชาวบ้านนั้นได้ซื้อของในราคาที่ถูกนะครับ กับสำหรับในหมู่ที่สี่นะครับหมู่ที่สี่ครับเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเช่นกันนะครับมีการเผาถ่านโดย นำไม้นะครับที่ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับมาเผาถ่านแล้วก็มีสวนเศรษฐกิจพอเพียงโดยใช้พื้นที่ของเส้นทางทางรถไฟนะครับมีกลุ่มแม่บ้านผ้าบาติกนะครับสมุนไพรแปรรูปของพันจ่าเอกสุขสารบูราณนะครับบำรุงเส้นผมปรับสภาพผิวนะครับโดยใช้สมุนไพรมหาอันนี้ก็เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับที่ วางจำหน่ายนะครับแล้วก็มี ผู้ที่ใช้แล้วได้ผลดีอย่างยิ่งนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของการบำรุงเส้นผมหรือในเรื่องของการปรับสภาพนะครับในจากสมุนไพรมหาและยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับในคำฝันก็คืออุดมด้วยสมุนไพรนะครับเป็นสวนสมุนไพรพรอุดมหมู่ที่สี่นะครับโดยดอกเตอร์ อุดมรสหวานนะครับรักษาคนไข้ด้วยสมุนไพรผลิตนะครับในเรื่องของสมุนไพร ขายยังต่างประเทศและก็เป็นสินค้าโอท็อปอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำชื่อเสียงให้กับตำบลภูตะหลวง หมู่ที่ห้าบ้านเขาใบสีนะครับก็มีสินค้าโอท็อปนะครับโดยกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเขาใบสีหมู่ที่ห้าโดยการแปรรูปสับปะรดในสมัยที่สับปะรด ราคาตกต่ำนะครับก็ใน เกษตรนะครับก็ได้มา ให้ชาวบ้านได้รวมตัวกันนะครับแปรรูปสับปะรดจนขึ้นชื่อเป็นสินค้าโอท็อปในปัจจุบันนะครับเพราะว่าสับปะรดที่ เขาใบสีนั้นนะครับเป็นสับปะรดที่หวานแล้วก็ประกวดชนะเลิศอยู่ ในทุกๆครั้ง หมู่ที่หกนะครับเป็นในเรื่องของการแปรรูปผลไม้นำผลไม้มาแปรรูปเป็นผลไม้ดองต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มแม่บ้านเขาตะแบกหมู่ที่หก ที่มีชื่อเสียงก็คือกะหรี่พับนะครับที่ทางกลุ่มได้ ทำขึ้นนะครับแล้วก็จำหน่ายในงานเทศกาลต่างๆหมู่ที่เจ็ดนะครับก็ทำในเรื่องของพวงหรีด นะครับแล้วก็ในส่วนของเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงมีการอบรมศึกษาให้ความรู้นะครับให้กับผู้สูงอายุนะครับและหมู่สุดท้ายหมู่ที่แปดนะครับก็ในเรื่องของการแปรรูปเห็ดการผลิตเห็ดนะครับแล้วก็นำมาแปรรูปเป็นสินค้าของแต่ละหมู่บ้านนะครับนี่ก็คือทั้งแปดหมู่บ้าน ในพื้นที่ ตำบลภูตะหลวงของเรานะครับที่มี กิจกรรมในเรื่องของในแนว เศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของสมุนไพรแล้วก็ยังมีอีกหลายหลายอย่างนะครับที่ไม่ได้นำมาเสนอเพราะว่าการรวบรวมต่างๆนั้นนะครับเราจะให้มาขึ้นทะเบียนในส่วนของการทำในแนวเศรษฐกิจพอเพียงและก็เป็นนโยบายขององค์การบริหารส่วนตำบลภูตะหลวงนะครับในการส่งเสริมสนับสนุนและก็ต่อยอด ให้กับทุกหมู่บ้านในทุกองค์กรนะครับที่ ทำในเรื่องของแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็ไปนำเสนอนะครับในส่วนนี้เพียงเท่านี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ คุณพันเอกสุขสันต์นะครับที่ได้มาสัมภาษณ์ในเรื่องของแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ